ข้าวปุกงา
อ๋อข้าวปุกงา
อันนี้เขาใช้ตำ
เออ
ตำงา
ตำ ตำมาแล้วก็ทำเป็นเอาข้าวเหนียวมาตำแล้วก็เป็นแผ่นใช่ไหมคะ ขายแผ่นเท่าไหร่อะคะ
ได้จาก10 บาท
ฮะ10 บาท แล้วข้าวโพดล่ะคะ
15 บาท
15 บาท อ๋อ อันนี้ก็ขายเป็นยกแพ็คเลยใช่ไหมคะ
ลูกยักษ์
ปิ้งปิ้งหรือยังยัง
อันนี้ก็ข้าวเหนียวนึ่งละเอียดแล้วก็มาตำใส่งา
อ๋อ
กินได้ค่ะ
กินได้ใช่ไหมคะ ขายอยู่ตรงเนี่ยด่านพม่าเลยนะคะ ที่จะข้ามไปเมียนมานะคะ น่ากินมากเลย อ๋อ อันนี้เขารอซื้ออยู่
จ้า อยากกินข้าวสาร
เออ ปิ้งปิ้งร้อนๆเลยเนาะ
จ้า
สั่งหลายแผ่นก็ปิ้งหลายๆมุม
จ้า
<laughs> กินกินกับข้าวโพดอร่อย
กับหม้อล่ะ ข้าวกับน้ำอ้อยค่ะ
เออ แล้วมันมีอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยว
นี่ข้าวโพดใส่เนย อันนี้น้ำพริกข้าวขาว
อ๋อ น้ำพริกอันนี้ก็ไว้กินด้วยกันเหรอคะหรือยังไงคะ อัน
ใส่ข้าวขาว ข้าวธรรมชาติ
อ๋อ อ๋อ เป็นข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียว อ๋อ เป็นข้าวขาวมาปิ้งแล้วก็เอานี่ทาเหรอคะ เออ
ข้าวโพดขายเท่าไรเจ้า
อุ้ยพองพอง
ข้าวโพด15 บาทนะเจ้า
<laughs> พองเป็นซาลาเปาเลย
เอาอันเดียวเจ้า เจ้า
พองเป็นซาลาเปาเลย <laughs> โอ้ยร้อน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 อืมนี่เดี๋ยวพองละเดี๋ยวพอง
กินกับกาแฟอร่อย
เออ ต้องกินร้อนๆนะ
อันเดียวลูก
ข้าวปก แล้วอันนี้อะไรอะคะ
นี่ข้าวขาว
อ๋อข้าวขาวทำคล้ายๆกันแต่ว่าเป็นข้าวขาว
งาขาว งาขาว
อ๋อเป็นงาขาว
<laughs>
<laughs> ข้าวปลุกงาขาว เออ
จ้า
โอ้ยต้องเอาออกมาเดี๋ยวดำ
มันแข็ง
เดี๋ยวมันดำ มาขายทุกวันหรือเปล่าคะอืม
น้ำอ้อย
เอาน้ำตาลอ้อย
น้ำตาลอ้อย อันนี้หวานอันนี้ไม่หวาน
อ๋อเขาห่อเลยอ่ะ
จ้าห่อเหมือนคนจีนจ้า
คนจีนยูนาน คนจีนเขาก็ทำอย่างนี้เนาะ
จ้า
แบบไม่ใส่น้ำตาลก็ได้
ไม่ใส่น้ำตาลก็ได้
เออแล้วแต่คนสั่ง นะคะ